ตักยากมากเลยเต้ย
ก็ตักเห็นนะเมื่อกี้
อ่ะ วันนี้เรามาทำอะไรกัน
กิน
โอเคจะกินลองกินดูดิอร่อยป่ะ
แล้ว มีโตเกียวด้วย
โอเคดิวางงี้เดี๋ยวจะเกวางงี้
อืม
อ่าแล้วเดี๋ยวน้องเต้ยกินโชว์กินโชว์กล้อง เดี๋ยวจะมาถามน้องเต้ยว่าน้องเต้ยอร่อยเปล่า วันนี้เราเปลี่ยนจากชื่อช่อง
จ้าโตเกียวใคร
ไม่เจอพี่ เราเปลี่ยนจากชื่อช่องหมายว่า ต้าเต้ยแฟมิลี่นะครับหมายถึงว่าต้าเต้ยครอบครัวนั่นเอง ครับ
เอาไม่รู้
อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ ทั้ง YouTube ทั้ง Facebook นะครับ วันนี้เรามาดูน้องเต้ยกินก๋วยเตี๋ยวกันอร่อยไหม อืม
ไม่อยากกินกับหมู
อืม
โอ้ตักไม่ได้เลย
ฮะ
ตักไม่ได้ตักได้ละ
อืม อร่อยไหมโอ้ยตบมือ พี่พี่มาลองมา ลองกินดิอร่อยป่ะ อืม อร่อยครับทุกคน วันนี้ให้น้องเต้ยกินบ้าง เรามาป้อนน้องเต้ยกันนะครับทีนี้ เราจะเลือก กากหมูกัน ตักยากมากเลยเต้ย
ก็ตักเห็นนะเมื่อกี้
อ่ะ เราเราป้อนน้องเต้ยนะครับ นี่เป็นไงโอ้โห ดูเส้นเป็นด้วยครับท่านผู้ชม ตบมือ อย่าง
เหมือนเดิม
อืม
ร้อน
งั้นเปล่าก่อนนะ เปล่าก่อน อืม เป็นไรครับ
เผ็ด
เผ็ด
เผ็ดเผ็ด
อ่ะเต้ยังเต้ยังบอกว่าเองกินเผ็ดได้ไม่ใช่เหรอ โอเคน้องเต้ยกินเผ็ดได้นะครับทุกคน ไม่เผ็ดมากครับ
คุณกินไม่เผ็ดอ่ะ
อืม
ได้มึงจะเอาหมูมีหมูหรือเปล่า
นี่
เนี่ยกูตักแล้ว
โอเคได้โอเค
ตักง่ายเลย
อืมอืม
นี่ เนี่ยง่ายอ่ะ
อืม วันนี้ก็ตบมือให้น้องเต้ยนะครับวันนี้น้องเต้ยกินก๋วยเตี๋ยวนะครับ ก่อนจะกินนี่น้องเต้ยโอ้โหโมโห มากเลยครับ แต่ตอนนี้ อารมณ์ของน้องเต้ยเนี่ยเริ่มหายแล้วครับนะได้เป็นได้ปกติโอเค โอเค
น้ำราดหัวมันก็เลย หายร้อน
เออมันก็เลยหายร้อนอากาศมันร้อนนะครับน้องเต้ยโมโหเร็วแต่ว่าโมโหง่ายหายเร็วนะครับ
เออตก เออ
ตักดีๆนะ
เออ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 
อืม บัง เออ มือเก่ง ทำไมเก่ง เพราะอะไรทำเพราะอะไรถึงเก่ง อืม
นี่หมูด้วยนะ
อืม ได้บีเกียวด้วยครับท่านผู้ชม อืมโอ้โหดูดูโอ้โหคนดูทุกคนดูโอ้ย อืม ดูน้องเต้ยดูน้องเต้ยโอ้ดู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  โอเคครับวันนี้ก็ลาไปก่อนวันนี้นะอย่าลืมอะไร
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กด
<laughs> ให้กับให้กับช่อง
ตาเต้ Channel Official
โอเค แต่ตอนนี้เราเปลี่ยนช่อง
แล้วก็กับ ตาเต้ Channel พี่ตา Channel แล้วก็ตาเต้ Channel Official อย่าลืมกัน
อ่า โอเคตอนนี้ได้เป็นชื่อ ชื่อชื่อชื่อใหม่แล้วนะครับเป็นชื่อต้าเต้ย แฟมิลี่นะครับก็หมายถึงว่าต้าเต้ยครอบครัวนี่เองนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีก่อนเต้ย
สวัสดีครับ
โอเค